Roithai Idea
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมแอมปติญญานะครับในรอยไทยไอเดีย ภารกิจมีดีที่เส้นวันนี้นะครับผมจะทำนี่เลยเฟตตูชินี่ฉู่ฉี่หอยเชลล์ครับแต่ว่าจะทำยังไงไปชมกันเลยครับ เริ่มทำเลยดีกว่าครับเปิดไฟเตานะครับ ใช้น้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนโต๊ะครับการทอดหอยเชลล์เนี่ยนะครับกลับครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวมันจะไม่สวยเหมือนเนื้อครับในขณะที่เรารอกระทะร้อนนะครับโรยเกลือนะครับพริกไทยครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทอดเลยครับ คุณผู้ชมต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าหอยเขาจะอุ้มน้ำน้ำกับน้ำมันโดนกันจะกระเด็นครับตอนนี้กลับได้แล้วครับ ตักหอยนะครับออกมาในจานพักครับเดี๋ยวเราจะใส่รอยไทยแกงเผ็ดแดงไปเลยครับ ที่เราใช้กระทะเดิมเพราะว่ากลิ่นของหอยนะครับจะอยู่ในแกงด้วยครับใส่หอยลงไปเลยนะครับที่เราทอดไว้ การที่เราทำแบบนี้นะครับทำให้น้ำแกงเนี่ยเคลือบไปที่หอยเลยครับเราก็จะใส่เส้นลงไปเลยครับเดี๋ยวเราจะใส่วิปปิ้งครีมไปสี่ช้อนโต๊ะครับ เราจะใส่ใบมะกรูดซอยนะครับใส่พริกชี้ฟ้าครับเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยดีกว่าครับ เราก็ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเฟตตูชินี่ฉู่ฉี่หอยเชลล์เป็นยังไงบ้างครับกับอาหารฟิวชั่นของแอมง่ายและก็สะดวกด้วยใช่ไหมล่ะครับแค่มีรอยไทยใครทำก็อร่อยครั้งหน้าแอมจะแนะนำเมนูอะไรอย่าลืมติดตามในรอยไทยไอเดียสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Ampolfood.